อันนี้ผมจะทำ ขาหมูเยอรมันนะครับแต่จะเรียกขาหมูเยอรมันเลยนะฮะ ขาหมูลมเก่ามากกว่านะครับ เติมแก๊สก่อนครับ เบื้องไหนมากันแล้วนะเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อย กลิ่นหอมมาเลย เขาจะไปต้มนะฮะ ต้มใส่ เหมือนเครื่องตุ๋นยาจีนนะครับแต่ของเราไม่มีต้มสูตรไทยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวใส่พวกรากผักชีแล้วก็ เม็ดพริกไทยอะไรพวกนี้นะครับ นะฮะเพื่อที่จะปรุงรสนะครับทำให้มัน หอมนะครับไม่คาวเนาะ ทำการต้มขาหมูครับเพื่อทำขาหมูเยอรมัน น้ำสต๊อก ใส่เกลือนะนี่เกลือ ไม่ใช่เกลือ นี่เกลือนะครับ เกลือ เขาจะเป็นสูตรแบบเหมือนตุ๋นยาจีนนะฮะแต่ของเรานี่ สูตรลาวๆบ้านเราเลยนะ ตะไคร้นี่ทุบเรียบร้อยแล้ว จะได้หอมนะ มะกรูดนี่เขาเรียกสูตรสมุนไพร สุก อันนี้หมดเมล็ด ผักชี เม็ดผักชี พริกไทยนะครับพริกไทยดำ แล้วก็ โรสแมรี่ นี่ครับซีอิ๊วขาว เนี่ย ซีอิ๊วดำ แล้วก็น้ำมันหอย นิดหน่อย ครับ เดี๋ยวเรารอ ให้น้ำเดือดสักหน่อยแล้วก็เอาหมูใส่นะครับ ทีนี้เอา ขาหมูใส่ลงไปนะครับ น้ำน้อยไปเปล่า ครับทีนี้เราก็ต้มไว้ประมาณ50 นาทีนะครับเดี๋ยวเปิดไฟกลาง50 นาทีนะฮะ หรือ1 ชั่วโมงก็ได้นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูเรื่อยๆเป็นระยะปิดฝาไว้ ดูนะครับต้มโอ้ยน้ำแห้งเลย โอ้ เพลินไปหน่อยนะครับดู ก็ได้อยู่นะ นี่นะครับ ทีนี้เราต้องเอาไปอบนะครับอบนะฮะให้แห้งนะครับส่วนใหญ่เขาจะเอาไปตากนะครับนะ หอมนะ ดีนะถ้านานกว่านี้น้ำแห้งเลยลืมนะครับเพลินไปหน่อย ปิดเตา อบให้แห้งนะครับก่อนที่จะเอาไป ทอดนะฮะ เดี๋ยวตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะ โอ้ยหอม ใกล้ไม่ได้เลยนะครับมันกระเด็น ขาหมูเยอรมัน หลายขั้นตอนมากแล้วก็ทำน้ำจิ้มนะครับแล้วแต่ชอบน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือก็น้ำจิ้มสุกี้ก็ได้นะง่ายดีน้ำจิ้มสุกี้ก็ซื้อเป็นขวดมาเลย น้ำจิ้มแจ่วก็ใส่พริกป่นข้าวคั่วนะฮะแล้วแต่ชอบ หรือน้ำจิ้มเปรี้ยวก็ได้ตามพริกสดนะฮะ ว้า เรียบร้อย โอ้ สวยงาม นะครับ กรอบๆเลยนะ นี่ ข้างในมันจะฉ่ำๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองรับประทานลองชิมดูนะครับ